สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วครับผมก็มาพบตามสัญญานะครับว่าจะนำเอานะครับหุ่นไดโนเสาร์4ตัวเนี่ยมาเล่นรวมร่างให้ชมนะครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบคุณมากๆครับนะฮะที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โหคลิปที่แล้วนะครับผมปรากฏว่าโอ้โหมีท่านผู้ชมนะครับหลายท่านเลยครับแนะนำมาครับ อย่างเช่นท่านคุณหนึ่งนะครับผมก็แนะนำมาโอ้ยพี่รีวิวผมแบบว่ามันผิดพลาดแบบไงประกอบก็ผิดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะฮะดูแล้วก็ผิดจริงๆนะครับผมเพราะว่าบอกว่ามีตัวสีแดงตัวเดียวนะครับมันก็ถูกต้องนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณหนึ่งนะครับที่แนะนำมาครับผมก็เนี่ยตัวสีแดงถูกต้องอยู่ตัวเดียวนะครับผมแบบว่าโอ้โหผมแกะจากแพ็คแป๊บแล้วก็ประกอบแล้วก็รีวิวเลยอย่างเงี้ยก็เลยงงๆให้ดูรูปชัดๆรูปลายเส้นละเอียดมากเลยครับก็เลยดูไม่รู้เรื่องนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาแก้ไขให้ถูกต้องว่าจะเป็นแบบไหนครับหนึ่งบอกว่าตัวสีฟ้าเนี่ยมันใส่สลับแขนกันได้เพราะว่าแขนตรงนี้ใส่ผิดอันนี้ไม่ใช่แขนมันต้องกลับซ้ายกลับขวาโอเคครับมันกลับเลยนะครับผมกลับก็ยื้อเอาเนี่ยกลับมาปุ๊บนี่ใช่ไหมนะปุ๊บนะกลับซ้ายกลับขวานะครับผมนะฮะปุ๊บติดเข้าไปนะฮะแล้วบอกว่าเนี่ยทุกตัวถืออาวุธได้จริงๆครับมีนิ้วมีมืออยู่ตรงนี้นี่อาวุธนี่เป็นอาวุธของไดโนเสาร์คอยาวนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผมนี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผมตื้อปื้บเรียบร้อยเห็นไหมใส่อาวุธได้จริงๆเลยนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับผมแต่เนี้ยมันมีแต่อาวุธนะครับผมถ้าเราดูตามรูปนะครับตามรูปแบบตรงนี้นะครับผมตรงนี้เขาจะไม่ถืออาวุธผมก็เลยงงแล้วก็ตัวป้อมๆเตี้ยๆอันนี้ผมขออนุญาตดึงขาเล่นแบบยาวๆสูงๆนะครับผมจะได้ดูเท่สำหรับผมนะครับแล้วเขาจะมีหางนะครับผมนี่อันนี้หางของเขานี่ไม่บอกว่าเสียบตรงไหนเห็นบอกแต่แขนนะฮะมีแต่แขนกับดาบนะครับผมก็เลยว่าคิดว่าตรงนี้มันมีรูนะครับผมเล่นแบบสร้างสรรค์ก็เสียบมาตรงเนี้ยจบนะฮะมีรูเลยก็เสียบเข้าไปจบนะของเล่นก็เป็นแบบนี้นะครับก็เป็นสไตล์แบบนี้ครับอ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวพร้อมการเล่นสร้างสรรค์นะครับผมต่อไปรูตัวที่สองหนู ตัวสีเขียวนะไอ้ปีกตรงเนี้ยเนี่ยที่มันคีบหลังตรงเนี้ยนะครับผมสามารถไปติดเป็นเกาะไหล่ได้โอ้โหเท่มีรูกันนี่จริงๆด้วยนะครับติดเข้าไปเลยแป๊บอย่างนี้นะครับผมนี่แป๊บก็เป็นเกาะไหล่โอ้เท่จริงๆเลยฮะเข้าท่านะครับผมนี่นะครับผมนี่ฮะบางท่านหลายท่านก็เคยเล่นมาแล้วนะครับผมพี่ผมเคยมีตัวสีฟ้ามีตัวสีแดงโอ้โหแสดงว่าของรุ่นนี้มีมานานนะครับ ส่วนตัวสีเหลืองนะครับคุณหนึ่งบอกมั่วมากมั่วมากๆผมโอ้โหมั่วแบบไหนเนาะพี่ดูรูปดีๆชัดๆอ๋อผมก็เลยมากลับมาดูรูปใหม่ครับผมรูปก็สังเกตนะครับตรงนี้ขาหลังเขาจะมีเล็กๆขึ้นมาตรงด้านไหล่นะครับผมแสดงว่าไอ้ตรงนี้ผมมันเรียบๆไม่มีแสดงว่าผิดจริงๆนะครับผมอ่ะนี่ก็กลับไปปุ๊บแกะเอามาปุ๊บถอดมาแล้วก็ใส่ใหม่แป๊บฮะน่าจะอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นี่ก็ต่อผิดเลยนี่เป็นมือนี่เป็นมือต้องใส่แบบนี้นะ งงเอาขาหลังใช่ไหมยิ่งเล่นก็ยิ่งงงว่าต่อยังไงเอ่ย แบบไหนอ่ะอย่างนี้ นี่ก็ไม่ได้จะใช่นี่อ๋อแบบนี้เองเห็นไหมฮะโอ้โหขนาดเอามาเล่นใหม่ยังงงเลยครับเอาขาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้เป็นมือหนึ่งบอกว่าถืออาวุธได้ทุกตัวนี่มีรูกระเดือยแล้วครับอาวุธเสียบเข้าไปแป๊บ แป๊บนั่นแค่นี้เองโอ้สุดยอดแค่นี้ก็มีอาวุธให้ถือแล้วครับจู้ฮะถือดาบได้นะนี่ก็เล่นสนุกแล้วครับแต่หัวตัวนี้นะครับผมมันไม่มีไม่รู้จะเสียบตรงไหนนะฮะผมก็ไม่รู้จะหาที่เสียบก็เสียบไม่ได้มันก็เสียบไม่ได้แล้วก็ใน คู่มือตรงด้านหลังแพ็คนี้เขาก็ไม่บอกวิธีเสียบเลยนะฮะเนี่ยฮะไม่มีการเสียบนะครับผมเนี่ยไม่มีเลยนะฮะอย่างนี้ก็ต้องมาเล่นแบบสร้างสรรค์นะครับไม่รู้จะทำได้ไหมครับที่ว่าผมทำทั้งก็คือว่าจะเย็นๆนะครับผมเนี่ยฮะตรงนี้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับจบอย่างนี้เราก็ได้แบบสร้างสรรค์แล้วครับผมเห็นไหมก็จะมีหุ่นแปลกๆมาอีกหนึ่งตัวนะอย่างเงี้ยการเล่นก็คือแก้ไขนะครับผมถ้ามันอะไรผิดพลาดเราก็แก้ไขแล้วก็พัฒนาให้ดีกว่าเดิมเห็นไหมก็จบนะก็ได้หุ่นสวยๆแปลกๆไม่เหมือนใครได้หนึ่งตัวนะครับตัวสีแดงนี่ถูกต้องนะครับโอ้ขอบคุณมากแล้วครับคุณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ท่านหลายท่านนะครับก็มีเล่นมานะครับจะแนะนำมาขอบคุณมากๆเลยครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดแนะนำอีกได้ครับผมยินดีปรับปรุงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นรวมร่างกันเลยนะครับผมเพราะว่านี่การแปลงร่างถูกต้องตามมาตรฐานและตามคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการนะครับผมมา transform Combiner กันเลยดีกว่า transform Combiner Combiner ตอนนี้ก็แปลงร่างนะครับผม นี่ก็เลยแบบไหนเอ่ยปุ๊บขานี่ลงก่อนนะครับผมแล้วก็นี้ออกเลย Combiner นะครับตืดจืดนี่ก็หัวลงปุ๊บนี่ฮะเขาก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี้เอานี้ดึงออก ตัวนี้เขาจะกลายเป็นขาขวานะครับหมุนแป๊บอย่างนี้นะถูกต้องแน่นอนนะครับผมนี่ครับผมก็ดูตามแบบมาเรียบร้อยแล้วครับนี่อย่างนี้นะปึ๊บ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 นี่นะการแปลงร่างแล้วก็เอามาเล่นรวมร่างนะครับผมเรียบร้อยทีนี้เป็นขาขวาหนึ่งตัวนะครับผมเป็นลักษณะของขาขวาก็คือเป็นตัวสีแดงแบบนี้นะครับนี่ถูกต้องแล้วครับผมนะบางทีตรงนี้ก็หมุนไปข้างหลังได้นะครับหรือหมุนมาข้างหน้าก็ได้นะครับผมคงอยู่ที่เราจะเล่นแบบเนี้ยตรงนี้นะครับคือไม่ใช่ส่วนสำคัญเลยนักหนาแบบนี้นะครับผมนี่หรือว่าสลับบนสลับล่างก็ยังได้ อย่างนี้เห็นไหมฮะแล้วแต่เราจะเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นรูกระเดือยนะครับผมก็เล่นไปตามจินตนาการของเราก็สนุกดีครับนี่อย่างนี้ อย่างไรถูกต้องเอาตามความชอบแล้วกันนะครับผมแป๊บ ต่อไปตัวที่สองมาเป็นขาซ้ายนะครับผมขาซ้ายก็เอาตรงนี้ออกนี่เพราะว่าเราเล่นสนุกปุ๊บ นี่เอาแขนออกแป๊บ แป๊บนะครับผมก็เหมือนกันครับก็มีเดือยนะครับก็ปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วตอนนี้เรากดนี่ลงไปแน่นปึ๊กเลยเรียบร้อยนี้เราก็ยกตรงนี้ออกมานะครับผมเพื่อที่จะมาใส่ตรงนี้ ปึ๊บนะฮะตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ดูฮะเรียบร้อยติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วครับสวยงามมากนะได้ขาซ้ายขาขวาต่อไปมาดูลำตัวบ้าง transform จุดๆออกมาปืบออกไปเลยนี่ฮะ transform ก็ไม่ยากครับผมเนี่ยตรงนี้พลิกกลับมาปุ๊บนะแล้วก็หมุนอันนี้ออกไปเลยนะขานะครับขาครับโอเคครับแล้วก็เอาขาที่ลง นี่จะมีรูกระเดือยนะฮะโอเคนี่ปุ๊บลงไปแบบนี้ ใส่เลยนะฮะใส่เข้าไปตรงล็อกนะครับมันจะมีตัวสีดำกับตัวสีแดงนะครับผมเสียบเข้าไปตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมฮะ ง่ายมากเลยนี้ตัวสีเขียวกับตัวสีดำนะครับผมนี่ฮะเสียบเข้าไป นะฮะ โอ้เฮ้ติดแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็ล็อกตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องดันให้ตรงล็อกนะครับดันเข้ามาแป๊บมันก็จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะถ้าเราไม่ดันนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะฮะเขาก็จะตัวก็จะเอ็นไปเอ็นมา เรียบร้อยสวยงามเรียบร้อยเลยครับ นี่อยู่ที่เราจะเล่น ปึ๊บเป็นแบบนี้เองนะครับผม สวยละฮะได้ส่วนของลำตัวแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นพวกอาวุธเดี๋ยวเรามาเล่นทีหลังนะครับผมต่อไปมาดู ส่วนแขนนะฮะมีส่วนแขนนะครับผมถอดอาวุธออกแบบเรียบร้อยนะฮะ ปืบออกแขนออกปืบปืบนะฮะตอนนี้นี่ก็เก็บเข้าไปปืบปึ๊บเอาแล้วครับถอดนี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนหัวหุ่นนะครับโอ้โหเป็นไงครับหล่อเท่มากๆเลยครับหัวหุ่นยูนี่ตรงนี้ก็พับเข้าไปนะครับอ่ะมาใส่หัวเลยติดเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยจบนะอุ้ยหัวหุ่นนะฮะอันนี้ก็ปรับกล้องนิดนึงปั๊บเอาละครับต่อไปมาดูช่วงแขนกันต่อนะครับผม ปุ๊บออกมาเป็นสองข้างแล้วก็สลับซ้ายสลับขวาปุ๊บ ปุ๊บนี่ก็จะเป็นเดือยตรงนี้นะฮะนี่เดี๋ยวแค่ท่านงงนะครับดูช้าๆนะครับผม นี่อย่างนี้นะครับนี่เดือยนะโอเคนี่จริงๆแขนเขายืดได้นะครับผมแล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมฮะนี่เราหดเข้าไปฮะหดเข้าไปแป๊บเป็นแบบนี้เองนะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปเลยปืด ปืดเห็นไหมฮะได้แล้วนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้ ฮะนี่ ก็จัดให้ดีๆนะครับผมจัดให้ดีๆ เป็นอย่างนี้โอเคแต่ว่าไม่มีมือนี่มือในอันนี้หัวเนี่ยปุ๊บเนี่ยหัวเลยครับปึ๊บอันนี้ฮะพับตรงนี้นะครับใส่ไป เรียบร้อยกดเข้าไปปุ๊บเอาละโอ้โหเป็นไงครับตุ๊ดๆๆแล้วข้างนี้ล่ะข้างนี้แน่นอนครับผม เขาก็จะถืออาวุธนะครับผมถืออาวุธนะครับผมแต่ตรงนี้เอาไว้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ก็ไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ไง Made in China นะครับผมมาจากของเกาหลีมาจากของอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะเรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นแบบนี้เอง ค่อยๆรวมร่างไปปุ๊บ อันนี้ กดแน่นๆนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วครับต่อไปมาดู อาวุธนี่เห็นไหมกองก็เยอะเลยโอ้โหงงปึ๊กอาวุธเหรอครับทำยังไงเอ่ยอาวุธก็เอาดาบก่อนแล้วกันเอาดาบปึ๊บสร้างดาบก่อนนะครับผมนี่เอาตัวนี้กับตัวนี้นะฮะเนี่ยเกี่ยวไปแบบนี้เห็นไหมฮะก็ได้ดาบแล้วนะครับผมแค่นี้เอง เป็นดาบแล้วนะปึ๊บ ถือแป๊บเข้าไปดาบตรงนี้ อ๋อเข้าท่าไหมฮะนี่มันมีดาบ2อันนะครับผมดาบ2อันก็เกี่ยวเข้าไปตรงนี้กับตรงนี้นะครับผม ฮะเดินไปนี่มันจะมีเดือยก่อนล่องนะฮะปุ๊บฮะก็ดาบก็มาติดตรงนี้แล้วอันนะครับผม ติดตรงนี้นะฮะเป็นไงครับเดี๋ยวนี้ได้แล้วครับต่อไปมาดู อาวุธปืนบ้างดีกว่านะครับผมอาวุธปืนนี่ก็ใช้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ ก็จะเป็นอันนี้นะฮะเป็นปุ่มนะครับตรงนี้นะครับผมก็ใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมฮะจบนะฮะเสียบเหมือนกันซ้ายขวานะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับปึ๊บ นะมันก็จะลงล็อกพอดีลงล็อกพอดีนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราทำยังไงต่อแล้วครับผมก็เอาตัวนี้นะครับผม มาติด ตรงไหนเอ่ยตรงมือตรงนี้ นะครับผมนี่มือแบบนี้ นี่แบบนี้ใช่ไหมเอ่ยฮะนี่แบบนี้ ก็จะลงล็อกแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ติดเข้าไป ติดเข้าไปก่อน ตรงไหนเอ่ยนี่ครับมันจะเป็นนิ้วมือนะครับผมติดเข้าไปเลยครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้แล้วก็มาติดตรงนี้ ติดเข้าไปโอเคก็จะอาวุธเขาก็จะสไตล์แบบนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับ2อันนะฮะอันนี้ก็ติดเข้าไปตรงนี้เหมือนกัน แบบนี้ จบนะฮะแบบนี้เลยนะครับหรือว่า เป็นแบบไหนก็คงจะเป็นแบบนี้ครับผมนะเพราะว่าดูจากรูปอาวุธของเขานะครับผมเนี่ยฮะใส่เข้าไปแบบนี้นี่ขาข้างหลังนี่เป็นแบบนี้อยู่ข้างหน้านะครับผมเนี่ยก็ประกอบตามนี้นะครับผมอ่ะนี่เสร็จแล้วเราก็เอามาไงครับผมนี้ก็มาติดตรงนี้ นี่ฮะติดตรงนี้เลยเสียบเป็นที่ไหล่อาวุธเขาอยู่ที่ไหล่ ติดเข้าไปปุ๊บฮะ นี้ก็เหมือนกันติดที่ไหล่ มีรูนะครับผม ติดเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับจบนะตอนนี้ก็ ตรงนี้ทำยังไงดีเอ่ยนะครับผมเพราะว่า เป็นแบบนี้นะตรงเนี้ยเขาจะเล่นไม่ได้นะไม่รู้ว่าตรงเนี้ยจะไว้ที่ไหนเพราะว่าชิ้นส่วนตรงเนี้ยมันก็เหลือเศษนะครับ2อันนะฮะตรงนี้เราถ้าเราใส่ไปตรงนี้ก็โอเคอยู่เนาะ ใส่ไปเลย ติดแน่นนิดนึง เนี่ยใส่แบบนี้นะครับผมมาปรับให้กล้องปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผมนี่คือการเล่นตามแบบเขาแล้วครับตรงนี้ก็มีเศษอยู่อันหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือเนี่ยตามรูปแบบของเขาทุกอย่างแล้วนะครับผมให้เปรียบเทียบดูนะครับผมเนี่ยฮะนะฮะจะไม่มีแล้วก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับตรงนี้ก็ไม่มีละในเป็นอาวุธตามรูปแบบเขาเลยนะครับผมนี่ฮะเขากำหนดให้เล่นอยู่แค่นี้เองนะครับผมเนี่ยนี่ก็ไปได้หุ่นถูกต้องแล้วครับหุ่นอันนี้เหลืออยู่3อันทำไงครับอ่ะสร้างสรรค์เอาแล้วครับหารูเสียบ ใส่เข้าไปเลยแปลดโอ้โหตอนนี้เราก็มีปืนแล้วแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มีที่ให้เสียบใช่ไหมฮะเราเห็นผมเห็นรูตรงนี้มันก็เสียบเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเสียบนี้ ได้ไหมเอ่ย นี่น่าจะได้นะครับผมนี่ก็เสียบเข้าไป นี่ก็เอาข้างไหนดีเอ่ย เดี๋ยวลองหาวิธีเล่นครับผมเดี๋ยวลองหาวิธีเล่นดูดิเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็นี่ครับก็ไปหาวิธีที่เราต่อนะครับผมการเล่นของเล่น Knock Off กันนะครับเราต้องสร้างสรรค์เองบ้างนะครับผมก็เล่นไปตามจินตนาการนะครับผมบางทีไม่อยากจะคิดว่ามีผิดมีถูกนะครับผมก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยเหมือนกันนะครับผมก็ได้เป็นแบบนี้ต่อเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้นะครับแต่แล้วเราก็มาใส่แขนปึ๊บนะฮะก็จะเหมือนมีปีกเลยนะครับผมอ่ะผมวัดส่วนสูงให้ดูสักหน่อยนะครับผมต่อปีกสองข้างเรียบร้อยนะครับผมความสูงเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก16 เซนนะครับผมเนี่ย16 เซนนะครับผมความกว้างจากซ้ายไปขวาก็อยู่ที่ประมาณสัก10 เซนกว่าๆนะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆครับนะฮะมาฮะตรงนี้เขาก็ไม่มีบอกให้ใส่ดาบผมก็มาใส่เองนะครับผมเนี่ยของเล่น Knock Off ให้ดูรอบๆตัวนะครับเป็นแบบนี้เองนะครับถูกใจจริงๆแล้วครับผมนะของเล่นนี่ยืดแขนดัดไว้ได้นะปึ๊บปึ๊บจัดได้เล่นได้ตามที่เราต้องการนะครับผมเอาละฮะคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปหนึ่งตัวนะครับผมสามารถเล่นรวมร่างได้นะครับผม แล้วก็ราคาถูกนะครับผมของเล่นจีน Knock Off ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะเหมือนหุ่นพวกนี้นะครับผมหุ่นเครื่องเขียนเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม นี่นะครับเท่จริงๆเลยนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ